ทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะก็จะมารีวิวสกุชี่แบบที่มีแพ็กเกจกันตามที่เราสัญญาเลยนะ แต่ว่าจะรีวิวไม่ละเอียดแล้วก็พูดเร็วไป จะมีซอฟต์เบส สามสี แล้วก็มีเป็นมีเบสกับแพ็กเกจที่ทำเอง มี ปังกรคิตตี้มี นี่นะคะ แล้วก็จะมีทาร์ต มีตัวนี้ มีอันนี้แล้วก็ ปังยาวนะคะ ของแท้แล้วก็ไม่แท้ แยมมี่แล เห็ดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ไปรีไปแล้วแล้วก็ตัวนี้แล้วก็จะมีเบดอลค่ะ สำหรับเบดตัวนี้เราเอาไปห่อเนาะ แกะต่อไปอันนี้พูดเร็วมากเพราะว่าคือจะรีบๆเลยถ้าคลิปยาวไปอัพโหลดไม่ได้ อันนี้น้องเราให้เราแล้วนะ จะมีซาลาเปาบันจูแบนฮาวาแล้วก็ปลาเทกิแล้วก็เป็นปังปอนคาปิค่ะ แล้วก็ปังปอน เดลาคุมะ แล้วก็ อันนี้นะ แล้วก็ orange ค่ะ I love orange ข้างล่างจะมีพวกขวดนมไอบูมสามสีแล้วก็มินิขวดนมไอบูมสามแบบ มีต้นหอม มีพวกมินินะคะเป็นมินิต่างๆเนาะ ก็มินิองุ่นแล้วก็มินิแอปเปิลนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นสตรอเบอรี่ไอบูมสองสีนะ แล้วก็จะมีคัพเค้กนี่มีเค้กคัพเค้กค่ะ หมีไอบูมสามตัวนะคะ ชั้นต่อไป อันนี้จะเป็นพวกชั้นของ rare นะ จะเป็นทองก้อน นี้นะคะ แล้วก็จะมีเบดอลสองสี ทองก้อนนี่ยังไม่ rare นะ แต่ว่าเราก็เอามาจัดไว้ชั้นนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวมันก็ rare แหละ แล้วก็จะมีปลาวาฬมีแมวแทงเกอร์ที่เรารีวิวไปแล้ว แล้วก็ โซนสลัดมีนี้สองสี อันนี้ยังไม่ rare นี้ rare ก็จะมีอันนี้ ชูโรสสตรอเบอรี่ rare แล้วก็แมวน้ำสองตัว ก็มันมีแพ็คมันไม่มีแพ็กเกจแล้วก็จะมีโดนัทแล้วก็สตรอเบอรี่ของ Cutie KT ที่เราเคยรีวิวแล้วก็ นี่นะจัมโบ้พีชของ นี้ ก็จะมีสโรนะ เป็นชูครีม แล้วก็อันนี้ แล้วก็จะมีปังแผ่นสามรส คาปิรสแรก แล้วก็ รสแมวรสที่สอง ไมเมโลดี้รสที่สามนะ ก็ ตัวสุดท้ายก็เป็นพวกของจิ๋วอ่ะ ของอันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นของเนี่ย คาเฟ่ดีเอ็นเนี่ย เต้าหู้อะไรต่างๆมัด คาปิ เป็นมัด แล้วเป็นของคาเฟ่ดิเอ็นแล้วก็อันนี้ ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ ไอติมคาเฟ่ดิเอ็น อันนี้ของ วีรักคุมะ อันนี้ของ ฮาโลคิตตี้ แล้วก็จะมีอันนี้ของแซมมี่ แล้วก็จะมีอุ้งเท้าแมวของแท้ ซื้อจากร้านพี่แนนแล้วก็อันนี้ กาชาปองอันนี้ใหญ่ ก็อันนี้ของคาเฟ่ดิเอ็นแล้วก็จะมีพวกอันนี้ ขอประทานโทษค่ะ อันนี้นะคะของญี่ปุ่น ก็แถบญี่ปุ่นที่เราเคยรีวิวเราไปแล้วก็จะมีอันนี้ แล้วก็จะมีอันนี้ นิ่มสโลนะแล้วก็ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเอเคนะสกุชิกาชาปอง ก็อันนี้ก็สโลนะ บางชิ้นก็ใหญ่บางชิ้นก็เล็กนะคะ ก็จะเป็น My Little Star แล้วก็ เรือเข้ามา ก็จะประมาณนี้นะสำหรับอันนี้ อันนี้ก็จะแบบ เคลียร์พื้นที่ไว้ใส่ของใหม่อะไรแบบนี้ด้วยนะ มันเดะหน่อยชั้นนี้ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ